เปิดประสบการณ์ไงเราจะได้รู้ว่าผู้หญิงเขาเป็นยังไง
เออครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยรู้มาก่อน
เดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จพี่เขาจะฉีดยาชาด้วย
วันนี้ วันนี้ร็อคจะลองมาใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงหนึ่งวันร็อคซี่ในตำนานจะกลับมาอีกครั้งพังงาดอีกครั้งหนึ่งยิ่งใหญ่ไปดูกันเลย
ไปฮะ โย่สวัสดีค่ะทุกคน
เยี่ยม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
เจอกับ cheng แล้วก็ร็อค แล้วก็แฟง <laughs> อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าเราจะแปลงโฉมร็อคให้เป็นผู้หญิงและลองใช้ชีวิตแบบหญิงๆดูหนึ่งวันแปลว่าวันนี้ร็อคจะไม่ใช่แฟนฉันหนึ่งวันร็อคจะกลายเป็นเพื่อนสาวของฉันหนึ่งวัน <laughs> ไปแปลงโฉมฟชิว
A few moments later.
ร็อคซี่มาแล้วค่ะ พอ
เดี๋ยวมีเป็นหัวเป็นหัว
ถึงแม้ว่าร็อคซี่จะหน้าเทาไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่มีรองพื้นเบอร์อื่นแล้วนะคะมีแต่รองพื้นเบอร์ของอี cheng เท่านั้นแหละ
สวยไหมฮะอย่าเรียกว่าร็อคเพราะว่านี่คือร็อคซี่
อีแฟงยังเห่าอ่ะนึกดูแล้วกัน
A few moments later.
เชื่อคอนฮาตอนนี้ต้องออกมาถ่ายแบบว่านอกบ้านนะเพราะว่าหมาจำไม่ได้
หมาแหกปากอร่อย
หมาเห่าอย่างกับโจรขึ้นบ้าน
ทดสอบโจรหมาไม่เห่าแต่พออีนี่แต่งหญิงหมาเห่า
ความสวยทะลุออกมาออร่าหมาเห่าเลยทีเดียว
ตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยโอเคเว้ยเพราะว่าหนวดแกทำให้มันดูผู้ชายหรอแกต้องใส่ผ้าปิดปากแล้วก็
อะไรล็อกอะไร
เออเออร็อคซี่
อืมร็อคซี่สิคลิปเนี้ยคนที่สนุกอ่ะไม่ใช่ฉันเลยนะ
แต่งไปแต่งไปขำไปอ่ะคือล็อกกันคิ้วไม่ได้ไงเพราะว่าล็อกไม่ยอมให้กันคิ้วแล้วดูคิ้วของล็อกซี่
เป็นผู้หญิงที่คิ้วบุ้งมากนะทุกคนนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาล็อกซี่ไปทำกิจกรรมหญิงหญิงกันเว้ยช้อปปิ้งกินของหวานช้อปปิ้งกินของหวานช้อปปิ้งกินของหวานเสริมสวยช้อปปิ้งกินของหวานช้อปปิ้งกินของหวานเสริมสวยช้อปปิ้ง
เพิ่งนึกได้แม่ใช้ซื้อน้ำปลา ไป
ไม่ ร็อคซี่
ฮะ
ร็อคซี่คัดเดินให้เป็นผู้หญิงหน่อย แกไม่ต้องเป็นไอรอนแมนก็ได้นะร็อคซี่
แกฉันมีปัญหา
ทำไมอ่ะ
ฉันปวดฉี่อะแก
ห้องน้ำ
คือคือรู้แล้วล่ะว่าต้องเข้าห้องน้ำแต่ฉันควรจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงหรือว่าห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
เออแกต้องเข้าห้องน้ำผู้ชายแหละร็อคซี่
ห้องน้ำผู้ชายเหรอ
ผู้ชายในห้องน้ำเขาจะตกใจไหมเนี่ย ช้อปปิ้งเสร็จละ หูยช็อปไวเหมือนลืมถ่ายเลยอะก็ลืมถ่ายจริงๆแหละอีพวกติงตอง นอกจากจะเละกี่ทีแล้วก็ลืมกี่ทีด้วย
คนอะไรมาถ่ายคลิปแต่ลืมถ่ายคลิป เฮ้อเฮ้อเพี้ยนทั้งบ้าน
ช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วเราต้องเติมพลัง
ไม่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 อย่าพูดว่าช้อปปิ้งเหนื่อย
ถือของ
ถือ ถือของให้แกเหนื่อยมาก
ต้องเติมพลังด้วยของหวานล็อกซี่
เฮ้ยดีดีดีแล้วแกกินของหวานแล้วแกกินของหวาน
ให้ล็อกซี่เป็นคนราดก็ได้ จริงๆเราชอบราดมากเลยนะ แล้วสุด อร่อยไหม
อร่อยดีอร่อยดี
เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาเจอร้านร้านหนึ่งที่เหมาะมากที่จะเป็นแบบว่า girl activity กิจกรรมหญิงๆของเราฉันเจอร้านทำเล็บเดี๋ยวเราไป paint เล็บกัน
ทำเล็บ
ใช่เปิดประสบการณ์
ไม่ได้บอกมาก่อนเลยฉันต้องทำเหรอแก
ใช่ นี่ไงร้านทำเล็บ
อุ้ยเขาคนเยอะดูดิเขาคงไม่ว่างทำให้แกเราหรอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปถามก่อน
แกน่าจะคิวเยอะแหละ
เข้าไปถามก่อน
Two thousand years later.
ครั้งแรกบนเก้าอี้ทำเล็บรู้สึกยังไงคะ
เหมือนกำลังจะโดนผ่าตัดอะไรอย่างนั้นเลย ตื่นเต้นมาก
ทำเล็บครั้งแรกในชีวิตนะคะ ใจเย็นใจเย็น
บริจาคเลือดยังไม่กลัวเท่านี้เลย
จริงเหรอ บ้าแค่ทำเล็บเองสีไหนดี
เฮ้ยสีนี้ได้ได้ได้แถวแถวนี้แถวแถวนี้
เฮ้ยสีลัคกี้ที
ต้องพูดเบาๆหน่อยเกรงใจคนข้างๆเขา
เดี๋ยวเอามาโชว์เดี๋ยวนี้นะ พี่เขาตกใจว่าเป็นแผลหรือเปล่า ไหนตอบเขาซิว่ามันคืออะไร
อ๋อ อ๋อผมกินช็อกโกแลตมา
แล้วสุด ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเราอะฮะ นี่ทำเล็บเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องโชว์เล็บอย่างนี้รู้เปล่า
อืม
แบบพลิกกลับเข้ามาในข้อมือให้มันดูธรรมชาติหน่อยได้ไหม
ตอนนี้พี่เขากำลังถูมะนาวอยู่แล้วเดี๋ยวก็ลงน้ำปลาน้ำตาลแล้วกินได้เลย
อ่ายำ
เป็นยำ
สบายไหมคะ
เอ่อนิดนึง
เปิดประสบการณ์ไงเราจะได้รู้ว่าผู้หญิงทำเล็บเขาเป็นยังไง
เออครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยรู้ครับ
ไม่เคยรู้ว่าผู้หญิงเขาทำไงใช่ไหม
เออไม่รู้จริง
เดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จอะพี่เขาจะฉีดยาชาด้วยค่ะแล้วก็เขาจะฉีดยาชาด้วยเขาจะฉีดยาชาด้วยเขาจะฉีดยาชาเขาจะฉีดยาชาด้วย พูดเล่นพูดเล่นดูโอ้โหเซิง
ฉันจะโดนผ่านิ้วอ่ะ
ฮะ
กลัว คือเป็นคนที่ตัดเล็บเองตลอดไม่เคยให้ใครตัดเล็บให้เลย
มันก็เลยเสียวๆใช่ไหม
เออแบบ
ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวเขาตัดนิ้วก็เดี๋ยวเย็บเข้าไปใหม่ให้
A few moments later.
บริจาคเลือดยังไม่กลัวเท่านี้เลย
ในระหว่างที่แกหลับเขาตะไบเล็บให้แกไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันจะเป็นเหมือนปรินเตอร์เว้ย
อ๋อ
เอามือใส่เข้าไปปุ๊บมันจะ เสร็จเลย
จริงดิผมไม่รู้มาก่อน
พูดเล่นไอ้บ้า
เอ้าเชื่อนะเนี่ย
ไฮเทคไหมคะ
One eternity later.
ใช่ได้ ได้เห็นขั้นตอนการทำเล็บของผู้หญิงรู้สึกไง
นับถือ
ทำไม
คุณอดทนกันได้ยังไงครับ
มันนานใช่ไหม
นานมากเลยครับคือผมสามารถไปเตะบอลตีกอล์ฟดำน้ำดูปะการังได้เลยนะครับ
มันเป็นการผ่อนคลายแบบผู้หญิงไงสำหรับผู้หญิงมันคือการดูแลตัวเองไงยะหล่อน
อืม ตะวันตกดินแล้วพอแล้ว
No. No. No, no, no. No. Hell no.
ห้างมันปิดแล้วทุกคนคือนางร็อคซี่ทำเล็บนานมาก
ทุกคน
เปิดประสบการณ์เป็นไง
ก็ทำให้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นเลยนะคุณมีความอดทนมากเลยจะบอกให้
ใช่กว่าจะได้ของสวยๆงามๆกว่าจะดูแลตัวเองมันใช้เวลาทุกอย่างเลย
นอกจากใช้เวลาแล้วใช้อะไรอีกหรือเปล่าทุกคน
ใช้ตังค์
ใช้ตังค์ การใส่วิกทั้งวันนี่ทรมานเหมือนกันนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเอากิฟต์ออกให้
กลับมาแล้วทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ล็อกเป็นร็อคซี่อีกแล้วอยากดูกิจกรรมที่มันแบบว่า girly กว่านี้
ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ดันเยอะๆหรืออยากดูอาชีไปทำกิจกรรมแมนๆ
ก็วันนี้ร็อคซี่ล็อกวันนี้ล็อกล็อก <coughs> ลาไปก่อนทุกคนก็
กลับบ้านไปให้ข้าวลูกๆก่อนนะจ๊ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายวิเขียวไปขับรถกลับบ้าน
บ๊ายบายวิ
ให้ปิดไฟวะ
ทุเล่
ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวเช้งลองใส่ดิ
ย บ้าฉันยังไม่ได้เข้าเลย เฮ้ยจริงๆสิ่งนี้ก็น่าสนใจนะเนาะ
แล้วเดี๋ยวนะเล็บเล็บนี้มันอยู่นานไหม
เอาไหมดีไหม เล็บเหรอเขาบอกว่าประมาณหลายอาทิตย์อยู่
แล้วต้องรออยู่อย่างนี้ไปอีกหลายอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่เป็นไรเท่ดี so cool uniqueness
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปหาแบบเจอเพื่อนเจอเพื่อนอะไรด้วยอ่ะ
อะไรอะ
<laughs> มีคน
อะไรอะ